กำยานหวานที่สวนลุงกำลังออกดอก นี่เป็นบอสเวเลียไดโอสโคไลดิสซึ่ง เป็นกำยานหรือเป็นบอสเวเลียที่ ตั้งชื่อตาม นักพฤกษศาสตร์ที่ เป็น นักแพทย์นักการแพทย์สมัยโบราณนะครับ ที่ชื่อไดโอสโคไลดิสนามสกุลของเขา ตอนนี้ลุงตอนออกมาก็ออกดอกเพียบเลย เป็นบอสเวเลียที่มีความแตกต่างจากตัวอื่นๆ ก็จะมีใบสีฟ้า ใบจะมีกลิ่นหอมนะครับ พอเราเด็ดใบปุ๊บก็จะมีกลิ่นหอมฟุ้งออกมาเลย ตัวนี้เป็นโคลนของประเทศไทยที่เกิด และเติบโตในประเทศไทยแล้วก็ตอนออกมาขยายพันธุ์ ซึ่งมีความหอมมากนะ ลุงจะชอบทำตัวนี้เป็นทำ เก็บไปทำชา นะครับ พอเก็บไปทำชาแล้วก็จะเอาไว้กินแก้ต้านการอักเสบ แล้วก็ลดภูมิแพ้ของลุงเองนะครับ เนี่ยเห็นไหมกำลังออกดอกตึ้งๆเลย คือไม่ค่อยได้เห็นกันบ่อยๆ ตัวนี้จะออกดอกบ่อยมาก ซึ่งเป็นโคลนที่ เจริญเติบโตและแข็งแรงได้ในประเทศไทย หลายคนอาจจะไม่เชื่อว่านี่คือต้นกำยาน เพราะว่าต้นกำยานเป็นแค่ เคยได้ยินแต่เรื่องเล่า แล้วก็เคยได้ยินแต่ ในเอกสารและตำรานะครับ แต่ในนี้คือของจริงนะครับบอสเวเลียไดโอสโคไลดิส ที่มีรายชื่อ ต้นกำยานเนี่ยต้นบอสเวเลียเนี่ยกล่าวถึงในหนังสือMateria De Medica ของ Dioscorides ซึ่ง เป็นหนังสือสมุนไพรเล่มแรก ๆ ของโลก ที่ถูกจารึกและเขียนขึ้นมา แล้วเผยแพร่ออกไป แปลออกไปเป็นหลาย ๆ ภาษานะครับ ซึ่งลุงก็มีเล่มหนึ่งด้วยเช่นกัน เนี่ยลุงก็จะอ่านหนังสือเล่มนี้ แล้วก็จะมาดูบอสเวเลียของลุง ซึ่งมันแบบ ด้วยความภาคภูมิใจคือ จากหนังสือออกมาสู่เรื่องจริงเนี่ย มันก็จะ เฮ้ยมันมีอยู่จริงนะ ในโลกนี้อะไรประมาณนี้นะครับ คือถ้าคนเคยเห็นแต่หนังสือ เคยได้ยินแต่ตำนาน เคยได้ยินแต่เรื่องราว แต่ไม่เคยสัมผัสของจริงเนี่ยมันจะเป็นนั้น คือนี่คือหนึ่งในต้นไม้โบราณที่มีคุณค่ามาก ก็คือต้นกำยาน คุณค่าของมันจะถูกสืบสานใช้งาน และคุณประโยชน์ของมันเรื่อยๆมาเป็นพันๆปี นับได้ว่าเกือบ 5,000 ปีด้วยซ้ำไปนะครับสำหรับ ตำรา ตำนานและเอกสารแล้วก็รวมถึง ไม่ว่าจะเป็นการจารึกไว้ในแผ่นหิน ไม่ว่าการนำบทความจารึกจากแผ่นหินมาใส่กระดาษ กระดาษจนกลายมาถึงทุกวันนี้ให้เราได้ศึกษากัน และเราก็ได้เห็นตัวจริงมันก็คือบอสเวเลียไดโอสโคไลดิสตัวนี้ซึ่ง มันพิเศษมาก เราบอกว่ามันเป็นต้นไม้ดึกดำบรรพ์และโบราณมากๆ ที่ เกิดได้ใน